เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี คุณออมมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องขันห้าเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนู้นเลยครับเรื่องนี้คุณออมมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวตอนที่ไปต่างจังหวัดแล้วก็ได้เข้าไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง แล้วฝืนอยากได้บ้านพักที่ <laughs> โอ้โหพนักงานไม่ให้ จึงเกิดเรื่องชวนหลอนตามมาครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้วครับบ้านฝั่งตรงข้าม มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณออมกันเลยครับสวัสดีครับคุณออม
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณออมสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
ปีกว่า ไม่ได้คุยกันถูกไหม
อ่าใช่แต่ติดตามพี่แจ๊คตลอดนะติดตามจนน้องน้องโจ๊ตโตแล้วอะ
โอ้ โตแล้ววิ่งแล้วตอนนี้
เราเป็นผู้ควบคุมงานไปแล้วอะพี่แจ๊ค
เออปีที่แล้ว
คือพนักงานแล้ว
เมษาปีที่แล้วก็เพิ่งคลอด
เออตอนนี้ก็น้องวิ่งแล้วอะพี่แจ๊ค
วิ่งแล้วอ่ะเร็วมาก
เดินตรวจงานได้แล้วอะ
เออ เดินตรวจงานแล้ว อ่านะฮะเราคุยกันล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วเรื่องขันห้าเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครั้งนี้คุณออมมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณออมเองเหรอ
ใช่ทั้งครอบครัวเลยพี่แจ๊ค
ตอนที่ไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปเที่ยวไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ใช่เจอ
แล้วก็อยากจะไปได้ห้องที่พนักงานไม่ได้อยากให้
จะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในบ้านที่เปิดให้เช่าอยู่ดีกว่า
อุ้ยตาย เดี๋ยวต้องมาฟังเรื่องนี้กันครับบ้านฝั่งตรงข้ามไม่ระบุจังหวัดแล้วก็ชื่อของรีสอร์ทแห่งนี้นะ
ค่ะไม่ไม่ระบุเลย
ยังไงเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้คุณออม
อ่ะแบบออมเริ่มเลยนะคะพี่แจ๊ค
ได้เลยครับ
อ่าสวัสดีค่ะชาวแก๊งเตอร์ทุกคนสำหรับคนนอนดึกนะคะ
ครับ ครับอุ้ย
เอ่อ
ค่อนไปทางเช้าแล้ว
อ่ะ ค่ะคือเรื่องอันเนี้ยค่ะเกิดขึ้นว่าสี่ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
คือโดยปกติอะค่ะครอบครัวของออมเนี่ยคือเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ
อืม
แต่ก็จะมีการเที่ยวเนี่ยทุกๆปีเหมือนเที่ยวสิ้นปีอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ช่วงใกล้ๆหน้าหนาวอะไรแบบเนี้ยเราก็จะแบบหาที่ไปเที่ยวกันแหละ
อืม
และในส่วนปีนั้นค่ะทางเราก็แบบอยากไปเที่ยวภาคเหนือ ด้วยที่ว่าบ้านน้าเขยอะค่ะเขาเป็นคนเหนืออยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่งละกันค่ะ
อืม
อาทิตย์นี้ตกลงกันไว้ว่าเราจะไปจังหวัดนี้นะอะไรเงี้ยไปเราจะไปทั้งหมดสามวันสองคืน
ครับ
แต่เราจะไปพักอีกจังหวัดหนึ่งก่อนในภาคเหนือ
อืม
อ่าด้วยความที่ว่าน้าสาวอะค่ะคือเขาจะเป็นคนที่ชอบจัด plan ทริปเที่ยวใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็อ่ะเดี๋ยวเขาก็หาที่พักไปแล้วก็ไปเจอรีสอร์ทรีสอร์ทเนี้ย เขาก็เลยตัดสินใจจองเดิมทีแรกอะค่ะเราจะได้บ้านพักเป็นบ้านพักรวมเหมือนทั่วไปอะค่ะคล้ายๆพูลวิลล่า ในภาคเหนือ อ่ะทุกคนก็ดิวที่จที่ที่จองอันเนี้ยไปแล้ว
อ่า
แล้วทีนี้คือก่อนวันไปอะค่ะนาก็จะแบบว่าเปิด map ดูหาที่เที่ยวดูซิก่อนจะถึงจะแวะอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ทีนี้พะใน Google Map อะค่ะ มันไปเห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ในรัศมีของรีสอร์ทเนี่ยอยู่บน คือตำแหน่งของบ้าน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณคุณคุณออมสัญญาณของคุณออมอะเหมือนโทรศัพท์มันไม่นิ่ง
อ๋อพี่แจ็คได้ยินไหมคะ
อ่าได้ได้ยินแต่บางทีแบบตอนที่จังหวะขขยับโทรศัพท์อะครับเสียงมันหาย
อ๋ออ่ะ
อ่าตอนนี้
อันนี้โอเคใช่ไหมคะ
คุณออมคุยกับผมแบบไหนเนี่ย
เออเอาแนบหูค่ะ
ไม่ได้เปิด speakerphone นะ
ไม่ไม่ค่ะไม่
โอเคโอเคเนี่ยอันนี้อันนี้ชัดเลย
โอเค
โอเค
อ่ะโอเคค่ะ
ต่อจ้ะ
โอเคค่ะ เอ่อทีนี้ใช่ไหมคะคือเราเปิด
อืม
Google Map เพื่อจะหาที่เที่ยวอะค่ะ
อืม
แต่ว่านะเห็นเห็นบ้านหลังเนี้ยอยู่ในรัศมีของรีสอร์ทนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งบ้านหลังเนี้ยค่ะพี่แจ๊คคือวิวมันดีมาก
อืม
มันติดน้ำตกใช่ไหมคะติดลำธารไหลตลอด
ครับ
และช่วงนั้นที่จะไปอะค่ะมันจะเป็นปลายฝนต้นหนาวคือน้าคิดว่ามันจะเป็นอากาศดีมากๆเพราะว่าที่เราไปอะค่ะมันมีเด็กใช่ไหมคะแล้วพอเราติดน้ำตกปุ๊บ
อืม อืม
ทีนี้บรรยากาศมันก็เออเด็กก็สะดวกในการเล่นน้ำอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
น้าเขาก็เลยแบบว่าจะเปลี่ยนที่พักที่นี่จะขอเป็นที่นี่แทนแต่ว่าเขาพยายามโทรหาที่รีสอร์ทแล้วแต่ไม่รับ
อืม ครับ
เขาน้าก็เลยพูดว่า โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอไปถึงที่นั่นน่ะ จะขอเขาเปลี่ยนดูซิแบบอยากได้ที่นี่มากๆเลยเพราะว่าบรรยากาศมันดี
อืม อืม
เพิ่มเงินก็ยอมอะค่ะพี่แจ็ค
ครับ
ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้นะแบบอยากได้ที่นี่มากๆทั้งๆว่า มันมีที่อื่นอีกกับบ้านพักหลังอื่นอีกอะค่ะ
อืมต้องต้องหลังนี้ด้วยนะ
ต้องหลังนี้เท่านั้นพี่แจ๊ค
เออเออเออ
แล้วนะเขาก็แบบว่าอ่ะไม่เป็นไรแล้วพอวันไปใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
เออ
ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะแต่พอไปถึงที่รีสอร์ทเนี้ย
เออ
น้าเขาก็เลยเปิดรูปบ้านหลังเนี้ยให้พนักงานดู
เออ
เขาบอกว่าขอโทษนะคะพอดีว่าอยากรบกวนขอเปลี่ยนบ้านหลังนี้หน่อยอะค่ะ
ครับ
พอดีว่าเห็นใน Google Map แล้วแบบบรรยากาศมันดีมากมันสวยมากอะค่ะ พนักงานมีสองคนพี่แจ็คตอบไม่เหมือนกัน
อืม
อีกคนนึงตอบว่าได้ค่ะอีกคนนึงตอบว่า ไม่เปิดให้บริการนะคะหลังนี้
อ้าวแล้วพูดพร้อมกันด้วยเหรอ
ใช่พี่แจ็ค
โอ้โหไม่เตรียมกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วน้าก็เลยบอกว่าอันนี้สรุปยังไงคะพอดีว่าได้ไหมอยากได้มาก
เออ เออ
ยังยังฝืนอยู่พี่แจ็ค
เออ
ก็แบบเขาก็หันไปหันพนักงานหันไปคุยกันสองคนใช่ไหมคะ
อ่า
สักพักก็ได้คำตอบที่แน่ชัดว่า เอ่อได้ค่ะ กลายเป็นว่าอ่ะกลายเป็นว่าได้แล้วยอมยอมให้เราเช่าหลังนี้แล้วแต่ว่าแต่ว่าไม่เก็บเงินเพิ่มสักบาทพี่แจ็ค
อ่า โอ้ หมายถึงว่าราคาน่าจะแพงกว่าถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหลังใหญ่กว่าเยอะมาก
อ่า อืมอืม
แล้วบรรยากาศด้วยบรรยากาศอะพี่แจ็ค กลายเป็นว่าเขาบอกว่าอ๋อได้ครับอะไรเงี้ยงั้นผมผมไม่เก็บเงินเพิ่มนะครับ
อืม
อ่ะทีนี้นะก็บอกโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะอะไรเงี้ยมันดักดีใจอ่ะพี่แจ็คได้มาเที่ยวแล้วก็ได้บ้านหลังที่ตัวเองต้องการแล้ว
ครับ อ่า
อ่ะทีนี้จังหวะที่จังหวะที่พนักงานจะช่วยกันยกของไปที่บ้านหลังเนี้ยค่ะพี่แจ็ค
อืม
พนักงานอ่ะไม่พูดอะไรเลยนะคะสองคน
อืม
ช่วยกันยกของ แล้วก็เดินไปส่งที่บ้านหลังนี้แต่สิ่งที่พนักงานทำอะค่ะพี่แจ็ค
อืม
วางไว้หน้าบ้านแล้วเขาก็กลับเลยทันที
อืมอืม
ไม่อธิบายอะไรเลยของในบ้าน
ไม่แบบว่าไอ้ในบ้านในห้องไอ้แอร์อยู่ตรงนี้รีโมทไม่มีเลยเหรอ
ใช่ ไม่มีเลยค่ะเขายืนหน้าบ้านแล้วเขาก็วางของเสร็จแล้วเขาบอกว่าไปเลย
โห น้าก็ยังจะเอาอีกเหรอ
อ่ะ ตอนนั้นคนอยากเที่ยวอ่ะพี่แจ็ค
โห โอ้โห
ก็แบบอ่ะไม่เป็นไรเขาอาจจะลูกค้าเยอะอะไรแบบนี้รีบกลับไป reception
โอ้ โอ้
ก็เลยแบบว่าอ่ะไม่เป็นไรปล่อยคือแต่ต่อด้วยที่ว่า คือออมอ่ะเป็นคนฟังหนังผีเยอะอะพี่แจ็คพล็อตเรื่องมันเหมือนใช่ไหม
ใช่ มันแนวทางนี้เลยนะ
ทำไม ใช่ค่ะทำไมเราถึงจะต้องมาฝืนไอ้บ้านหลังที่เขาไม่ให้เช่าด้วย
เออ
อ่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดเยอะค่ะแบบคิดว่าแบบว่าเออหลังนี้เขาอาจจะแบบว่าปิดปรับปรุงหรือมีคนจองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยไม่ขึ้นมั้ง
ครับ
แบบมาในจังหวะพอดีที่ว่าเขาหลุดจองหรือเปล่าอ่ะไม่เป็นไร
โอ้
อ่ะพี่แจ๊คออมงั้นออมขออธิบายบ้านหลังนี้นะคะ
ครับ
บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านทรงไทยค่อนข้างใหญ่พี่แจ๊ค
อืม
แต่ว่าเขาไม่มีฝ้าค่ะ ตะเข้าไปในบ้านอะฝ้าไม่มีแต่ว่ามันเป็นแบบเขื่อค่ะพี่แจ๊ค
หมายถึงว่าจากจากข้างล่างเนี่ยมองขึ้นไปคือไม่มีฝ้าเห็นหลังคาเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่เป็นขื่อเลย
โห
เป็นขื่อเลยทันที
โอ้
แล้วรู้สึกแบบว่าโอ้บ้านหลังนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
มันก็โล่งเลยดิ
ใช่พี่แจ๊ค
อุ้ยตาย
อ่ะถ้าพูดง่ายๆคือถ้าเป็นหนังผีอ่ะมันเป็นขื่อที่ สามารถมีคนนั่งได้อ่ะพี่แจ๊ค
อุ้ย
เออ
โอ้
ก็เลยรู้แบบเฮ้ย บ้านแบบมันโบราณแบบโบราณมากๆก็เลยแบบ
อ่า
นอนได้ใช่ไหมคืนนี้
อ่า
ก็ยังยืนยันที่อ่ะเริ่มเดินสำรวจบ้านใช่ไหมคะ
อ่า
แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยค่ะมันจะมีระเบียงออกไป คือคล้ายๆว่ามันจะเป็นระเบียงนั่งทานนั่งปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
แล้วกลายเป็นว่าตรงข้ามบ้านหลังเนี้ย มันจะเป็นติดแม่ติดน้ำตกใช่ไหมคะ
อ่า
ติดน้ำตกแล้วพอข้ามไปอีกน้ำตกหนึ่งอ่ะมันจะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังอะค่ะพี่แจ๊คเป็นบ้านเก่าๆเลย บ้านทรงคล้ายๆแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
อืม อืม
อ่ะ
อืม
เออคือออมอะคือออมอะมีส่งรูปไปให้พี่แจ็คดูแต่ว่ารูปเนี้ยน่าจะเปิดเผยไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
มันเป็นบ้าน
อ่า
เก่าเลย
อ่าอ่า
แล้วทีนี้เหมือนช่วงที่เราไปอะค่ะพี่แจ็คมันจะเป็นปลายฝนแล้วแต่มันก็ยังมีฝนตกบ้างใช่ไหมคะ
ครับ
แรกๆตอนกลางวันนะคะทุกคนก็อ่ะอ่ะโอเคแบ่งห้องกันเรียบร้อยมันมีทั้งหมดสี่ห้องนอนค่ะพี่แจ็ค
อืม
ก็ห้องแรกก็จะเป็นยาย ยายแล้วก็หลานอีกคนนึงออม
โหอยากจะบอกว่าบ้านเอาจริงมากเก่า
ใช่
เก่า
พี่แจ็คมันเก่าแบบมันเก่ามาก
ฟังจากเสียงผมนะคุณผู้ชมผู้ฟังนะเก่า เก่า
อืม
โอ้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 ต่อ
อันอันเนี้ยคือสามารถมองจากเนี่ยระเบียงที่เรานั่งทานเป็นปาร์ตี้อะพี่แจ็คเห็นบ้านหลังนี้เลยทันที
อ๋อ โอ้ครับ
อันนี้เราก็รู้สึกแบบว่าโอ้โหบรรยากาศ <laughs> น้ำตกก็ถือว่าดีแต่พอมองไปเราก็
อืม
มันยังเหงาเหงาวังเวงยังไงก็ไม่รู้
อืม อืม
ทุกคนก็เลยอ่ะแยกย้ายกันเอากระเป๋าเก็บใช่ไหมคะมันมีทั้งหมดสี่ห้องนอน ห้องแรกก็จะเป็นยายเบออมแล้วก็หลานอีกคนหนึ่ง
อืม
ห้องที่สองก็จะเป็นน้าสาวน้าคนที่จองบ้านนะคะ
อืม
กับแฟนเขา ห้องที่สามก็จะเป็นน้าชายกับแฟนเขาค่ะ
อืม
ห้องสุดท้ายก็จะเป็นคุณป้า กับครอบครัวคุณป้าใช่ไหมคะ
อ่า
ทีนี้ตอนกลางวันนะคะทุกคนด้วยความที่ว่าถึงแล้วที่เที่ยวอ่ะพี่แจ๊ค
อ่า
คนทุกคนก็แบบสนุกสนานกัน เด็กๆก็เล่นน้ำตกที่มันไหลไหลผ่านลำธารอ่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เล่นเพราะว่าไปถึงที่โน่นก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ก็เล่นกันพอประมาณจนถึงห้าโมงเย็นนะคะพี่แจ๊ค ทีนี้บรรยากาศมันเริ่มเปลี่ยนไปพี่แจ๊ค
ครับ
ฝนมันเริ่มตก ฟ้ามันเป็นสีแดงหมดเลยอะพี่แจ๊คื
อ ม
อ่ะน้ำป่าน้ำป่ามันก็เริ่มไหลผ่านน้ำตกมา
อืม
กลายเป็นว่าทุกคนก็ต้องขึ้นจากน้ำตก
ครับ
เพราะว่ามันอันตรายใช่ไหมคะ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอฟ้ามันเริ่มมืดแต่พี่แจ๊คทุกครั้งที่ฝนตกฟ้าผ่าแบบเวลาฟ้ามันแลบอะพี่แป๊บมันจะสว่างใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมันสว่างที่บ้านหลังตรงข้ามนั้นน่ะ
อืมไอ้บ้านเก่าเก่าอะนะ
นั่นแหละมันสว่างแค่จุดนั้นเลยพี่แจ๊ค
อ่า อ่าโอ้โห
มันเลยแบบว่าทำให้ออมรู้สึกว่า ทุกคนมันโฟกัสที่ตาเดียวที่บ้านหลังนั้นน่ะทุกครั้งที่ฟ้าสว่างอ่ะ
อ่า อ่า
มันก็เลยกลายเป็นว่าบรรยากาศมันมันไม่สนุกแล้วอะพี่แจ๊ค
ครับ
มันเริ่มน่ากลัวเพราะด้วยความที่ว่าฝนตกตั้งแต่ห้าโมงเย็น
อืม
แล้วบรรยากาศมันก็เริ่มหนาวหนาวชื้นชื้นๆฟ้าแดงแดงเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกคนก็พยายามทำตัวให้สนุก กิน กินสังสรรค์กันไปร้องคาราโอเกะกันไปอะค่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยดันว่าทุกคนพยายามสนุกได้แค่ถึงสามทุ่มค่ะ
อืม
บรรยากาศมันก็แบบเงียบอึมครึมทุกคนไม่พูด ก็เลยแบบทุกคนอาจจะอาจจะเพราะเหนื่อยมั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบต่างคนต่างไม่พูดอะค่ะ
อืม อ่า
ทีนี้อ่ะน้าเขาก็เลยพูดว่า เออถ้าวันนี้เหนื่อยอะเข้านอนกันก็ได้นะอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะทุกคนก็บอกเออเออเออก็ได้ก็ได้วันนี้น่าจะเหนื่อยแล้วมั้งทุกคนก็แยกย้ายเข้านอนค่ะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะในห้องนอนแรกยังไม่มีใครหลับเลยนะคะสักห้องเดียว
อ่า
คือโดยโดยปกติอะค่ะคุณยายอะเขาจะเป็นคนที่ชอบดูทีวีกลางคืนค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วคนแก่จะเป็นประเภทที่ว่า ต้องหลับจริงๆนะถึงจะปิดทีวีได้
อืม
จะแบบพอจะแบบเราไปลุกไปปิดเขาบอกว่าจะปิดทำไมดูอยู่
อืม
แต่กลายเป็นว่าวันนั้นคุณยายอะค่ะ เปิดเขาบอกว่าไม่ต้องปิดนะเปิดทีวีค้างไปเลย
ครับ
เขาไม่อยากให้บ้านเงียบ เพราะมันรู้สึกว่าน่ากลัวแปลกๆคุณยายเขาก็อ่ะหลับตาไปด้วยความที่ออมกับน้องสาวยังไม่หลับ
อืม
แต่ว่าทุกคนก็คือพยายามข่มตาหลับอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แต่ว่าทุกครั้งที่หลับนะคะ หลับตาจะเห็นผู้หญิงแก่ๆหนึ่งคน
อืม
นั่งบนวีลแชร์ค่ะ
อืม
พร้อมเด็กผู้ชายหนึ่งคน ยืนข้างๆเขา
ครับ
วัยประมาณสิบขวบเก้าขวบประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ผู้ชายวัยกลางคนยืนข้างๆเขาอีกทีหนึ่ง
อืม
จะเห็นทั้งหมดสามคนค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
มันจะเป็นแบบเนี้ยทุกครั้งที่หลับตาเนี่ย จะเห็นคนนี้ตลอดเวลา และทีนี้คือเวลาที่อ่ะคุณยายเขาก็ออมก็ไม่รู้ว่าคุณยายเขาหลับไปหรือยังนะคะ
อืม
ด้วยความที่ว่าเราก็มันดึกแล้วพี่แจ๊คแล้วมันเหนื่อยจากการเดินทางด้วย เราก็สลึมสลือค่ะ ทีนี้ ภาพที่เราเห็นก็คือ เราเห็นคนผู้หญิงแก่คนนั้นนะคะกับเด็กคนนั้นอะเด็กเป็นคนเข็นรถเข็นให้ผู้หญิงแก่เนี่ยมาปิดทีวีห้องคุณยาย
ครับ
เข็นเข้ามาเลยโดยที่ว่า
โห
เราก็ไม่รู้ว่าคนเนี้ยเขาคือใคร ด้วยที่ว่าความเหนื่อยอ่ะพี่แจ๊คเราก็แบบ เราก็ไม่กล้าพูดเนี่ยค่ะเรากลัวว่าเราเห็นคนเดียวคนอื่นไม่เห็น
อืม
อ่ะเราก็เงียบเงียบไปสักพักทีวีปิดแป๊ก
ครับ
เราก็แบบ เขาคงเขาคงไปแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คิดในแง่ดีเข้าไว้เราอาจจะฝันไป เราอาจจะเห็นแค่คนเดียว
ครับ
อ่ะทีนี้เงียบปุ๊บ ห้องอันนี้ห้องแรกนะคะคือห้องคุณยาย
อ่า อ่า
ถัดตัดภาพมาที่ห้องน้าน้าสาวอะค่ะกับแฟนเขา
ครับ
เหมือนกันค่ะ แฟนเขาอะแฟนน้าสาวเขาดื่มตั้งแต่ตอนบ่ายๆใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วเขาก็แบบมีอาการอ่ะมึนเมาอะไรอย่างนี้เขาก็เลย นอนหลับได้เพราะว่าเขาเมา
อืม
แต่ว่าน้าสาวอะค่ะ เขาโดยปกติเขาจะเป็นคนที่หลับง่ายมากๆถ้าเหนื่อยมากๆอะค่ะ วันนั้นน้าเขาพูดว่า อย่าอย่าปิดไฟนะพอดีว่านอนไม่ได้
อืม
เพราะว่าถ้าปิดไฟปุ๊บเนี่ย คือเขาเงยหน้าขึ้นไปแจ็คมันเป็นขื่ออะ
ครับ
เป็นบ้านที่เป็นขื่อที่มันมันพร้อมที่จะมีคนนั่งตลอดเวลา
<chuckles> ครับครับ
แบบ คือแค่แค่ปิดไฟก็ไม่ได้อะ
อ่า
เขาก็เลยแบบว่าอ่ะเลือกที่จะเปิดไฟค่ะแล้วก็พยายามข่มตาหลับ
อืม อืม
ทีนี้น้าสาวเนี่ยหนักสุดเลย ทุกครั้งที่เขาหลับตา เหมือนกันค่ะเขาก็เห็นคนผู้หญิงแก่คนเนี้ยนั่งวีลแชร์เหมือนกัน แล้วก็เห็นเด็กคนเนี้ย
อืม
เหมือนกัน เห็นผู้ชายวัยกลางคนคนเนี้ยเหมือนกัน
ครับ
แต่น้านี่จะหนักหน่อยค่ะ ทุกครั้งทุกครั้งที่หลับตาเลยนะคะไม่ต้องเคลิ้มไม่ต้องอะไรเลย
อืม
พอหลับตาปุ๊บเนี่ยเห็นสามคนเนี้ยยืนอยู่หน้าห้องตลอดเวลา
ครับ
จนเขานอนไม่ได้อะค่ะเขาก็น่ะตื่นอย่างนั้นทั้งคืนเลยค่ะ จนน้าแฟนเขาอะตื่นขึ้นมาแล้วพูดว่า ทำไมไม่ปิดไฟนอนล่ะ
อืม
กลัวอะไรอะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่ว่าน้าสาวเขาก็อ้ำอึ้งอะค่ะเขาก็ไม่กล้าพูดเขากลัวเขาคิดไปเอง
ครับ
แบบคืนนั้นทุกคนก็ไม่กล้าพูดอะค่ะใครเห็นอะไรก็ไม่กล้าพูด น้าน้าน้าชายก็เลยแบบลุกขึ้นมาบอกว่าเนี่ยปิดไฟสิอะไรเงี้ย
อืม
กลัวเหรอก็เอาพระมาใส่สิอะไรเงี้ย พอเขาไปปิดไฟแป๊ก แค่ปิดไฟแป๊กนั่นแหละค่ะน้าชายแค่หลับแค่แค่เริ่มจะหลับต่ออะค่ะ
ครับ
เขาก็แบบลุกขึ้นสะดุ้งสะดุ้งขึ้นแล้วเขาก็บอกว่า ไม่ได้ไม่ได้นอนไม่ได้ละนอนไม่ได้เลย
อืมอืม
เขาก็ไปหยิบพระที่เขาถอดไว้อะมาคล้องคอแทนแล้วก็เปิดไฟไว้อย่างนั้น
ครับ
ก็สรุปสองเขาอะไม่ได้นอน เหมือนกันเพราะว่าทุกครั้งที่หลับตาก็จะเห็นแบบนี้เหมือนกัน
อืม
จะเห็นเนี่ยบุคคลสามคนเนี้ยมายืนหน้าประตูเหมือนกัน
ครับ
ค่ะอันนี้ห้องที่สอง
อือหือ
อันนี้ห้องที่สองนะคะ
ครับ
ห้องที่สามเป็นห้องน้าชายกับครอบครัวเขา ซึ่งครอบครัวเนี้ยเขาอะ เขาบอกออมว่าเขาเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเข้าไปเลย คืนนั้นสามคนครอบครัวเขาอะค่ะไม่ได้นอนเลย
อืม
คือเป็นการนั่งทั้งคืน เพราะว่ากลัวว่าถ้าหลับไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาไหม
อืม อืม
อันนี้ห้องน้าชายค่ะเขาไม่ได้นอน
อ่า
ห้องที่สี่ค่ะห้องป้า เขาบอกว่า ป้าเห็นเขาตั้งแต่พนักงานอะ ยกของมาตั้งไว้ข้างหน้ารีสอร์ทแล้วว่าเขาเห็นว่ามีคนอยู่ในบ้านนะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าเขามองด้วยความมองด้วยหน้านิ่งๆอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ป้าก็เลยบอกว่า เออเราเราแค่อาจจะต้องบอกเขาเขาอาจจะเป็นเจ้าบ้านที่นี่แหละมั้ง สุดท้ายคุณป้าก็ไม่ได้นอนค่ะ
ครับ
เหมือนกัน ทีนี้ คือคืนนั้นนะคะใครที่หลับตาจะเห็นสามคนเนี้ยตลอดเวลา
โห
คือด้วยที่ว่าทุกคนไม่รู้เลยว่าเขาคือใครอะค่ะ
อ่า
แบบทำไมต้องการอะไรจากเรา อ่ะพอตอนเช้าใช่ไหมคะ ทุกคนตื่นเช้ามาด้วยหน้าตาที่ไม่ได้นอนค่ะ
อ๋อ
สภาพอิดโรยมากๆแบบทุกคนก็แบบมานั่งแบบมานั่งยอมมานั่งคุยกันนะคะ เออพี่เมื่อคืนได้นอนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหลายคนงงว่าหลับตาแล้วเห็นได้ไงผมเข้าใจนะคือหลับตาปุ๊บภาพมันแวบมา
อืม ใช่
หลับตาปุ๊บภาพมันแวบมา
ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะแล้วมันแวบมาแบบในจุดจุดเดิมอะทำไมเราถึงจะต้องเห็นเขาแล้วเขาเป็นใคร
เออ เออเออ เออ เออ
แบบทุกคนก็เลยมามาเปิดใจตอนเช้าว่าทำไม
ครับ
ทุกคนเมื่อคืนได้นอนกันไหมแบบทุกคนก็ถามว่าทุกคนได้นอนนอนกันไหมคะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ทุกคนตอบพร้อมกันเลยไม่ได้นอนเลยค่ะ
โห
ไม่ได้หลับเลย
อ๋อ
แบบกลัวการหลับตามาก
ครับ
หลับตาแล้วก็เห็นเนี่ยทุกคนก็พูดเป็นคนเดียวกันเลยค่ะเห็นผู้หญิงแก่นั่งวีลแชร์
อืม
เด็กผู้ชายผู้ชายวัยกลางคนสามคน
อืม อืม
เนี่ยยืนด้วยกันยืนแบบทำหน้านิ่งๆไม่ทำอะไร
ครับ
ยืนด้วยสีหน้าที่แบบ เรียบเฉยแค่เขาแค่มองเลยอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ทุกคนก็เลยแบบว่า เออทำไมอะเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยน้าชายแฟนน้าสาวอะค่ะด้วยความที่เขาอะเป็นคนไม่กลัวพี่แจ๊ค
อืม
เป็นคนที่อะ ก็ ปากดีประมาณนึงค่ะ
อืม
แล้วเขาก็พูดกลับไปบ้านฝั่งเนี่ยเขาก็เห็นฝั่งบ้านตรงข้ามใช่ไหมคะแล้วเขาก็ชี้ไปบอกว่า โอ้ยหลังตรงข้ามอะเหรอเนี่ยเดี๋ยวผมให้ลุงผมอะไปนอนด้วยเลย
อืม
ณตอนเช้าค่ะพี่แจ๊คกินกาแฟอยู่ แก้วกาแฟอะแตกคามือเขาเลยพี่แจ๊ค
อืม
แก้วที่ดริปกาแฟอะแตกคามือเลย
ครับ
สักพักผดก็ขึ้นเขาค่ะขึ้นทั้งตัวเลย ทำแบบน้าสาวเขาก็ตกใจแบบเฮ้ยเป็นอะไรทำไมมันอยู่ๆเหมือนก็ขึ้นน้ำมันไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ครับ
ก็พยายามแบบว่าทายาอะไรอะค่ะพี่แจ๊ค มันไม่หาย
อืม
มันไม่หายแล้วทีนี้มันเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว เริ่มแย่ จนคุณยายก็พูดว่าขอขมาเดี๋ยวนี้เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ครับ อ่า
ไปขอเขาเดี๋ยวนี้ ยกมือไหว้เขาเลย จนแบบน้าชายเขาไม่เคยเชื่อมาก่อนเขาก็แบบว่าเออผมผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ผมไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่เลย ทีนี้พอเขาพูดประโยคนี้จบอะค่ะพี่แจ๊ค ทุกคนก็เลยมองไปที่บ้านหลังนั้น
อืม
อันนี้คือส่งท้ายสิ่งที่ทุกคนเห็นพี่แจ๊ค ฝั่งตรงข้ามบ้านหลังนั้นน่ะเห็นผู้หญิงแก่คนเมื่อคืนที่หลับตาแล้วเห็นแล้วค่ะ นั่งวีลแชร์อยู่หน้าบ้านฝั่งตรงนู้นน่ะ
ครับ
พร้อมเด็กผู้ชายยืนข้างๆเขาเหมือนเดิม
อ่า
พร้อมผู้ชายวางกลางคนเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
แต่ว่าในมือผู้หญิงแก่เขาถือกระทงเซ่นไหว้อยู่
อืม
ถือกระทงเซ่นไหว้อยู่หน้าบ้านหลังนั้น
ครับครับ ครับ
ทุกคนก็เลยแบบว่าพอเห็นทุกคนก็แบบว่า อันนั้นเขาทุกคนก็เลยช็อกไปแป๊บนึง
อืม
อันอันนั้นเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นหรือว่า
อืม
เราเสียงดังเกินไปไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วเขาก็มอง มองด้วยความนิ่งๆอะค่ะ แล้วเขาก็ค่อยๆเดินข้ามน้ำตกอะค่ะ ไปไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะพี่แจ๊คเพื่อเอากระทงเซ่นไหว้ไปวาง
อืม ครับ
นิ่งๆแล้วเขาก็หันมามองทางบ้านที่ออมพักอยู่
อืม
แต่ว่าสิ่งพีคกว่านั้นคือสิ่งที่บ้านพวกออมเห็นน่ะเห็นคนที่อยู่ในบ้านนั้นนะพี่แจ๊ค เป็นผู้หญิงแก่ๆผมกระเซาะกระเซิง คืออันนี้ที่ออมไป search ดูใน Google น่ะพี่แจ๊ค
ครับ
พี่แจ๊คนึกถึงคำว่าผีกะผีกะออกไหมคะ
ผีกะอ่า
อ่าเป็นทรงแบบนั้นเลยอะที่อยู่ในบ้านอะ
อ่า
ทุกคนก็เลยแบบว่าไปไปไปเก็บของเก็บของเลยเร็วๆ
อ่า
อยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าได้จริงๆอะจองไว้สองคืนพี่แจ๊ค
ครับ
แค่คืนเดียวอยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้แค่คืนเดียวยังหนักขนาดนี้เลยเนี่ย
อยู่ไม่ได้แล้วทุกคนก็เลยบอกไปไปเก็บของยายก็บอกว่าเก็บของเร็วๆเลย
เออ อ่า อ่า
ก็เลยทุกคนก็เลยเก็บของค่ะ ทีนี้ทุกคนก็เลยเงียบเงียบจนแม้กระทั่งที่ว่าแต่ว่าขากลับพนักงานไม่เดินมารับนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
หิ้วของกระโตงกระเตงออกกันไปเอง ขึ้นรถแบบไม่บอกพนักงานเลย
อ่า
พอเช็คเอาท์พนักงานไม่ถามสักคำเลยค่ะว่าทำไม
อ่า อ่า
ก็เลยบอกว่าเออโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าอ๋อเขารู้อยู่แล้วสินะ
อ่า เขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว
อ่าทีนี้ก่อนที่จะออกรถอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
คุณยายเขาก็พูดประโยคหนึ่งขึ้นมาบอกว่า มาหาแล้วนะไม่ต้องตามกลับไป
อืม
ถือว่ามาเยี่ยมกันแล้ว
อืม
แล้วคุณยายก็พูดกับน้าชายว่า เหยียบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
อ๋อ
ไม่ว่าจะเห็นอะไรไม่ต้องหันกลับมามอง
ครับ
คืออ่ะทุกคนก็เลยเหยียบออกไป ต้องผ่านจังหวัดนี้ก่อนอ่ะพี่แจ๊คถึงจะมาพูดเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งอ่ะ
อืม
ทีนี้พอจังหวะที่กลับมากรุงเทพอะค่ะ น้าสาวก็ยังเห็นแบบนั้นอยู่นะคะทุกครั้งที่หลับตาก็ยังเห็นแบบนั้นอยู่พักหนึ่งเลย
อืม
จนแบบต้องไปทำบุญน่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ทำบุญโดยที่ว่าไม่รู้เลยว่าสามคนนั้นคือใครอะ
อืม
ทุกคนต้องไปทำบุญหมดเลยเพราะทุกคนเห็นเหมือนกันหมด
ครับ
อันนี้เรื่องเรื่องประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
คือถ้าทำไมคุณยายถึงพูดอย่างนั้นน่ะเหมือนพูดแก้เคล็ดเหรอ
เขาออมคิดว่าคุณยายเขาน่าคือคุณยายเขาเป็นคนมีเซนส์ประมาณนึงพี่แจ๊คเขาเป็นคนไม่กลัว
อ่าอ่า
พูดแก้เคล็ดมั้งพี่แจ๊คเขากลัวจะตามกลับมาหรือเปล่า
เออ คือประมาณว่าเอ้ยไปหาที่บ้านแล้วนะไม่ต้องตามกลับมานะ
ใช่แบบไปเยี่ยมแล้วนะ
เออเออ
บันดาลอะไรให้เราไปหาเราไปหาแล้วนะ
ไม่น่าจะมีนัยยะอย่างอื่นนะ น่าจะพูดแก้เคล็ดเฉยๆอ๋อ
ใช่ ใช่ แต่มันเลยกลายเป็นว่าทุกคนไม่ได้นอนทริปนั้นไม่สนุกแล้ว
นี่ต้องถามว่าอะไรดลจิตดลใจให้น้าจะต้องเอาบ้านหลังนี้ให้ได้ไง
ต้องเป็นบ้านหลังนี้เท่านั้นด้วยพี่แจ็คหลังอื่นพนักงานแนะนำแล้วนะขึ้นเขาไปอีกไหมครับมันมีสะดวกนะมันมีสวยกว่านี้นะ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
ไม่ค่ะจะเอาบ้านหลังนี้
แต่ต้องบ้านหลังนี้ที่ติดกับบ้านหลังนั้น
หลังนี้เท่านั้น ใช่ต้องเป็นหลังนี้เท่านั้น
โอ้โหแล้วบรรยากาศถ่ายรูปมาเอาจริงๆแล้ว background ข้างหลังมันก็ไม่ได้
อืม เป็นไงอะพี่แจ็ค
มันก็ไม่ได้เออไม่เข้าใจนะตอนนั้น
มันน่าพักผ่อนสุดๆเลย
แล้ว เราเป็นเราเราจะไปเที่ยวอ่ะเราจะไม่เอา
ใช่
background บ้านที่มันติดบ้านเก้า เก่าแบบนั้นไง
คือมันห่างแค่น้ำตกกั้นน่ะพี่แจ๊ค
เออมันมีที่อื่นที่เขาแนะนำแล้วว่าเฮ้ยไปเที่ยวมันต้องแบบสวยหรือว่าเขาเน้นใหญ่ หลังใหญ่
เฮ้ยนะ มันด้วยณตอนนั้นนะก็ให้คำว่ามันหลังใหญ่นะคะ
อืม อืมอืม
มันแบบมันเพียงพอมันไม่ดูแออัดจนเกินไป
อืม อืม
แต่ทำไมถึงจะต้องเป็นบ้านหลังนั้นที่เขาไม่ได้เปิดให้พักตั้งแต่แรก
อืม อืมก็นั่นแหละสิแล้วพนักงานต้องพูดแบบ เอ้ยเออว่างค่ะอ๋อไม่ไม่ได้เปิดให้พักไม่เปิดให้บริการค่ะเออ
อ่า ไม่เอะเลยนะคะกลายเป็นว่าฝืนยังจะเอาอีก
ด้วยความที่อารมณ์ตอนนั้นคือไม่ได้คิดไง
ไม่ได้สนใจแล้วเนาะ
อ่า อ่าอ่าอ่า นะครับ โอ้จากการที่จะไปเที่ยวพักผ่อนสองคืนดูที่นี่คืนเดียวคือถ้ายังฝืน
คืนเดียว
ถ้ายังฝืนสมมุติยังฝืนเอาคืนที่สองต่ออ่ะ
เขาอาจจะไม่ได้แค่มาเตือนนะสิ
จะหนักกว่าเดิมนะ
อ่าเขาอาจจะไม่ได้แค่มาเตือนอาจจะเป็นขื่อบนนั้นอาจจะเป็นเขานั่งแทนนะพี่แจ๊ค
อาจจะไม่ได้แบบว่ามาแบบมายืนให้เห็นเฉยๆละ อ่าคือที่เราคิดมาตลอดว่าเขาขึ้นไปนั่งได้แต่เขานั่งแน่
ใช่ อันนั้นน่าจะแน่นอน
อ่านะ
อาจจะนั่งห้องละคนเลยทีเนี้ย
เออเออนะครับโอ้โอเคคุณออมนั่นคือเหตุการณ์ที่ ไปเขาเรียกว่าจากนักท่องเที่ยวกลายกลายเป็นผู้ประสบภัย
ใช่วันเดียวก็ทรมาน
เมื่อสี่ปีที่แล้ว อันนี้ของของผู้ประสบภัยของแท้เลยนะ
เออจริงพี่แจ็คมันไม่สนุกแล้วอะเที่ยวทริปนั้น
เออ ทีนี้น้าก็ต้องแบบ ก็ต้องคิดใหม่เวลาไปเที่ยวอ่ะ
อืมพี่แจ็ค
ต้องต้อง ต้อง
เหตุการณ์เนี้ยมันมีอีกนะครอบครัวออมอะเจอแบบนี้อีกนะ
อ่า หมายถึงว่า
ที่น้าฝืนบ้านพักอันเนี้ยริมทะเลเนี่ย
อีกเหรอ
แล้วแบบใช่พี่แจ็คก็ฝืนบ้านบ้านหลังหนึ่งอะที่ริมทะเลและสภาพบ้านเป็นเหมือนคนอยู่อะค่ะ
อ่า
แต่มันมีห้องปิดตายหนึ่งห้อง
อ่า ก็เอา
แล้วพอไปส่งก็เอา แล้วพอไปส่งห้องนั้นอะมันกลายเป็นห้องเด็กเก่าๆอะพี่แจ็ค
ทำไมนะ
ห้องที่
น้าเขา
อืม
เป็นอะไรกับ
เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เกิดแต่กับเราอะ
เออคืออันนี้คือก็น้าเหมือนเดิม
นะเนี่ยแหละเป็นคนฝืนแบบไม่ค่ะเอาบ้านหลังนี้แหละบ้านหลังสุดท้ายเราจะอยู่อันนี้แหละ
ต้องบอกทุกคนว่าน้าน้าต้องต้องเปลี่ยนเซนส์แล้วนะ
นาต้องใจเย็นๆดูค่ะ
เออหรือไม่ก็ต้องปรึกษา ทุกคนก่อนอันนี้โอเคไหม
ใช่
โอเคไหมอย่างนี้โอเคไหมเอาไหม เออนั่นก็คือท่านนะเซนส์
แบบ ฝืนแบบนี้อีก
ถ้าน้าเซนส์มีปัญหาแบบนี้อีกเนี่ย <laughs> คนที่ไปด้วยไปเที่ยวเนี่ย
ไม่ได้ไปเจอคนเดียวอะสิพี่แจ๊คก็เจอทั้งครอบครัว
มันจะกลายเป็นผู้ จะกลายเป็นผู้ประสบภัยไง
ใช่
เออนะครับโอเคโอเคคุณออมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณออม
ใช่พี่แจ๊ค
ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังคุณออมหลังจากที่หายไปหนึ่งปีนะ
ใช่ค่ะ
เออครั้งหน้า
นี่รู้สึกว่าเร็วกว่าครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วนี่ตีสี่ตีห้านะ
เอ้ยไปเรื่อยๆนะหรือจะเอาตีสี่ตีห้าวันหลังก็บอกสิแจ้งได้นี่
โหสายที่สิบ
เออนะครับครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอีกมาเล่าพวกเราฟังนะ
ได้ได้ค่ะ
โอเคคุณออมขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี